4 วิธีรวยไวกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันครับ คุณครับถ้าเทียบกับเพื่อนๆที่จบมารุ่นเดียวกัน ผมถือว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ประสบความสำเร็จไวกว่าคนอื่น ผมใช้ 4 หลักการนี้วันนี้จะมาแชร์ให้ฟัง ข้อที่1ฮะให้คุณเปลี่ยนสื่อที่เสพ อันนี้สำคัญมากครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณอยากประสบความสำเร็จ และคุณยังอยู่ในกลุ่มคนแบบเดิม หรือเสพสื่อแบบเดิมนะฮะคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ เพราะอะไรครับ เพราะสื่อที่คุณเสพมันจะเป็นตัวกำหนดแนวความคิดของคุณครับ วันนี้คุณใช้เวลาไปกับการเสพอะไรครับ เสพละครที่ผัวกับเมียน้อยกับเมียหลวงตบกันเสือหรือ เสพสื่อที่เป็นละครเสพสื่อที่เป็นเพลงอกหัก เสพสื่อที่ชวนคุณแต่ไปกินไปเที่ยวอย่างเดียว แบบนั้นมันคุณไม่มีทางรวยครับ เว้นแต่คุณจะไปทำธุรกิจการกินการเที่ยวแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณจะเป็นทำธุรกิจแบบอื่น คุณต้องเปลี่ยนสื่อที่เสพ สื่อที่คุณเสพต้องทำให้คุณเก่งขึ้นรวยขึ้นฉลาดขึ้นครับ คุณจำคำนี้ไว้ ถ้าสื่อไหนไม่ทำให้คุณเก่งขึ้นรวยขึ้นฉลาดขึ้น สื่อนั้นเอาไว้เสพหลังจากคุณรวยแล้วครับ ดังนั้นตอนนี้คุณยังไม่รวยไม่ประสบความสำเร็จต้องเปลี่ยนสื่อที่เสพครับ ข้อที่2ฮะ เรื่องการเที่ยวพักไว้ก่อน คุณต้องใช้วิธีการคืออดเปรี้ยวไว้กินหวานอีลอน มัสก์มีคำหนึ่งเขาพูดว่า vacation kill you ครับ นั่นคือวันหยุดจะฆ่าคุณ คือวันนี้แน่นอนนะคุณอาจจะต้นทุนน้อยกว่าคนอื่น ต้นทุนที่น้อยกว่า บางคนเกิดมาบ้านรวยแล้วเขาอาจจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า แต่คุณต้นทุนน้อยกว่า นี่ความคิดผมเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมใช้มาตลอดก็คือ ต้นทุนน้อยกว่าเราต้องขยันมากกว่า ต้นทุนน้อยกว่าเราต้องอดเปรี้ยวไปกินหวาน ไอ้ที่ไปเที่ยวปล่อยให้เขารวยแล้วเขารวยแล้วค่อยไป ตอนนี้เรายังไม่รวยฮะเราอย่าเพิ่งไป เขาเปลี่ยนรถใหม่เรายังไม่รวยอย่าเพิ่งเปลี่ยน เขาเปลี่ยนบ้านใหม่เรายังไม่รวยอย่าเพิ่งทำเรารอนะฮะรอให้รวยก่อนแล้วค่อยทำครับ อดเปรี้ยวไปกินหวาน คุณลองสังเกตดูนะ ถนนที่เส้นที่มีร้านอาหารเยอะๆนะ เช่นถ้าไม่มีโควิดนะ เช่นเอกมัยทองหล่อ หรือว่าเลียบด่วนที่มีร้านอาหารมีผับเยอะๆ คุณคิดว่าส่วนคนรถมันจะติดช่วงไหน รถมันจะติดช่วง ปลายเดือนกับต้นเดือน ช่วงที่คนมีเงิน คุณเห็นไหม คนส่วนใหญ่ไม่อดเปรี้ยวไม่กินหวานครับ คนส่วนใหญ่มีเงินแล้วจะรู้สึกว่าต้องใช้ ต้องเที่ยว ต้องกิน เพราะมันอดอยากมาทั้งเดือน แต่ถ้าคุณรู้จักการอดเปรี้ยวไม่กินหวาน อดออมไว้เพื่ออะไร เพื่อต่อยอดทางธุรกิจ เพื่อต่อยอดพัฒนาสมองคุณ เอาไปลงคอร์สที่มันพัฒนาเรื่องทักษะการขายทักษะการตลาด อดเปรี้ยวไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวหวานคุณได้กิน เร็วกว่าคนอื่นแน่นอน อันนี้สิ่งที่ผมทำมาแล้วครับ ข้อที่3เลยคือให้คุณดูเส้นทาง คุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จจากเส้นทางนี้ เส้นทางที่คุณทำงานอยู่ เส้นทางที่คุณทำอยู่ปัจจุบัน คุณเช็คได้เลยครับว่าเส้นทางนั้นเนี่ยมันทำให้คุณประสบความสำเร็จไหม ถ้ามันไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จจงเปลี่ยนเส้นทาง อย่าเป็นประเภทที่เข็นครกขึ้นภูเขา เข็นไปได้ถึงสุดแล้ว อ้าว ภูเขาผิดลูกนี่หว่า เราอยากไปตรงนู้น แต่เรามาเข็นตรงนี้ผิดลูกนี่หว่า ไม่ได้ครับ ก่อนที่คุณจะเข็นครกขึ้นภูเขาลูกไหน ให้คุณเช็คก่อนว่ามันถูกลูกที่คุณต้องการ มัน support เป้าหมายของคุณหรือเปล่าครับ และข้อสุดท้ายข้อ 4 คือ อย่ารอพร้อมทำเลยเลิกอ้างครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรอ เดี๋ยวรอลูกเรียนจบก่อนนะ เดี๋ยวรอผ่อนบ้านหมดก่อน รอผ่อนรถหมดก่อน รอลูกรับปริญญาก่อน รอลูกบวชก่อน รอลูกแต่งงานก่อน รอลูกมีหลานก่อน รอไปครับ สุดท้ายก็รอชาติหน้าอีกทีหนึ่งครับ คือคุณรออย่างเดียวแล้วคุณก็จะอ้าง หลายคนก็บอกรอดวงดีก่อนปีนี้ปีชง คุณสังเกตไหมโดยเฉพาะธุรกิจการชงเนี่ย เมื่อก่อนชงปีเดียวนี่มีชงตรงชงอ้อมอีกนะครับ นี่คือ business การชง ดังนั้นอย่าไปอ้างเยอะ ถ้าคุณจะทำทำเลยไม่ต้องรอพร้อม ความพร้อมไม่มีในโลกครับ คุณทำไปก่อนมีปัญหาแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ครับ ดังนั้นคุณใช้หลัก 4 ข้อนี้ครับ คือเปลี่ยนสื่อที่เสพ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ดูเส้นทางว่าเข็นครกขึ้นภูเขาถูกลูก และเลิกอ้างเลิกรอลงมือทำทันทีครับ และคุณจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าจนเพื่อนรุ่นเดียวกันตกใจครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ @Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ